โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ย สภาพห้องครัวช่อ หันกล่อง อุ้ยทำไมภาพไม่ชัด เดี๋ยวขออนุญาตชัดกล้องชัดแล้วนะคะ แกะกล่องที่สองทุกคน ไส้ขนมไส้อันนี้นะคะ ฉันเหนื่อยมากเลยทุกคน เหนื่อยใจแหมเขายิงกันอะวันนี้ที่กันทรลักษ์เมื่อตอน7โมงเช้าตอน7โมงหรือ8โมงเช้านี่แหละทุกคน ที่บ้านช่อนะคะ ที่อำเภอกันทรลักษ์นะ ตรงที่ระเบิดตรงที่ลูกลงนะ ตรงที่ไข่ลงจากฝั่งจากกัมพูชาที่เขายิงมานะ ไข่เขาตกไข่ เราจะเรียกไข่เนาะเราจะไม่เรียกลูกกันนะเนาะเขาจะใช้ศัพท์คำว่าไข่เนาะไข่ตกนะคะห่างจากบ้านช่อนะ ประมาณนะคะ 35-40 กิโลนะคะ ก็คือไข่ตกปุ๊บกระจกฉันแตกจ้ะกระจกบ้านฉันแตกสะเทือนนะคะ สะเทือนมากนะคะ แล้วทีเนี้ยมันก็เวลาเราเข้าไปอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมมันจะมีคอมเมนต์ที่แบบว่า อันซุ่มบ่ได้หนังสือเขาว่าให้เข้าไปเป็นยังคือเข้าไปประมาณเนี้ยทุกคนคือเราอะอยากให้มองสองมุมนะ อีกมุมนึงอะเราเข้าใจว่า เราอีกมุมนึงอะเราเข้าใจว่าเขาเรียกอะไรนะ มันช่วงสงครามเนาะมันเป็นในเขตของพื้นที่สีแดงก็คือเขตอันตรายนะคะ คนที่โดนกระสุนคนที่โดนไข่ลงอะคือคนที่เขาเฝ้าหมู่บ้านอย่างพี่เขยช่อ พี่เขยพี่ชายหลานชายนะคะเขาเฝ้าหมู่บ้านทุกคนนะคะเขาไม่รู้หรอกเขาไม่สามารถรู้ได้ เพราะว่ากัมพูชาน่ะเขาไม่ได้เล็งแค่ทหารนะคะคือเขายิงไปมั่วเขายิงเอาประชาชน มันไม่เหมือนที่ไทยเราที่ไทยเราอ่ะเขาจะไม่ยิงใส่ราษฎรเขาจะไม่ยิงใส่ประชาชนนะคะ มีแต่กัมพูชาที่เขาเอาประชาชนอ่ะมาเป็นเกราะกำบังนะคะไอทหารบ้านเราอ่ะเขาจะไม่ยิงแบบนั้นเขาจะไม่ยิงมั่วนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย อย่างที่ทุกคนเห็นในโซเชียลเลยนะคะ ก็คือจะยิงสะพานจะยิงเขาเรียกอะไรนะบังเกอร์ไอกำบังเขาเรียกอะไรศูนย์อันเนี้ยคือเขาจะไม่ยิงประชาชนเขาจะไม่ยิงบ้านเรือนประชาชนนะคะ แต่ว่าฝั่งของกัมพูชาน่ะเขาไม่ได้อย่างนั้นไงทุกคนเขายิงใส่เขายิงแบบมั่ว แล้วทีนี้มันก็มาตกที่บ้านเรือนของประชาชนมาตกที่โรงหมอโรงหมอเขาเรียกโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งบางคนแต่เวลาเราเข้าไปดูเนาะเราก็แบบโอ๊ยขอให้ใครอย่าเป็นอะไรเลยนะคะ แต่ก็มีคนที่เสียชีวิตไป2คนนะคะก็คือชาวบ้านนั่นแหละทุกคน มันก็จะมีคนที่คอมเมนต์ว่าเขาไม่ให้เข้าไปก็ยังจะสาระแนเข้าไป ก็สมควรแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็พิมพ์แบบ ก็คือพิมพ์ด้วยความแบบสะใจอะเนาะแต่ว่าเราในความรู้สึกของช่อนะอยากให้มองในสองมุมนะคะ จริงอยู่ว่าเขาอะไม่ได้เข้าไปเขาไม่ได้เข้าไปอยู่นะคะบางทีเขาแค่เข้าไปแล้วเอาข้าวเอาน้ำให้กับหมาแมวที่อยู่บ้าน เพราะว่าในศูนย์อพยพคุณไม่สามารถเอาน้องมาได้นะคะเขาอาจจะมีไก่มีหมูมีหมามีเป็ดมีสัตว์เลี้ยงอะที่จะต้องแบบร้องกินข้าวเธอเข้าใจไหมนะคะเหมือนพี่เขยช่อเนี่ยพี่เขยช่อเขามีหมู มีหมา3ตัว มีเป็ด มีไก่ มีแบบคือเลี้ยงอะเนาะ คือก็ต้องเป็นห่วงเขาอะเราเลี้ยงบางคนมีวัว คุณจะให้เอาวัวเขาอะไปที่ศูนย์อพยพเหรอมันก็ไม่ใช่ไงคะ และบางคนนะที่แบบว่า อยากแต่จะมีเงินเธอ คนที่เขามีครอบครัวนะคะ คนที่เขามีครอบครัว คนที่เขาต้องดูแลครอบครัวน่ะ เขาจำเป็นต้องหาเงินจริงๆนะ อันนี้ก็อยากจะให้เข้าใจด้วยนะ ไม่ใช่เวลาเราไปเห็นคนที่แบบว่าความคิดต่าง เราเข้าใจอยู่ว่าคนเรามันคิดไม่เหมือนกันอะความคิดที่แตกต่างกันออกไป เราเข้าใจแต่ว่าเราอยากให้เขามองในอีกมุมนึงก็คือบางครอบครัวนะคะ เขาไม่มีคน support อยู่ข้างหลังนะคะ ครอบครัวช่อไม่ยกตัวอย่างใครเลย ครอบครัวช่อมีครอบครัวช่อชอบบอกว่าไม่ต้องทำงานเดี๋ยวช่อจะ support เองก็คือช่อจะดูแลเองนะคะ ก็คือทั้งครอบครัวเลย เดี๋ยวจะส่งให้เดือนละ 5,000 อยู่ก่อนช่วงนี้อย่าเพิ่งไปกรีดยาง แต่บางคนเขาอยู่ไม่ได้ไง บางทีเขามีลูกน้อยที่จะต้องกินนม นมไปขอเขาไม่ได้ ขอเขาได้ไหมก็ไม่ได้ ไปขอรับบริจาคกว่าเขาจะมาถึงก็นานนะคะ เมียถ้าเกิดว่าเมียต้องกินยาตลอดอ่ะ ไปขอบริจาคที่โรงพยาบาลได้ไหมก็ไม่ได้ อยากให้ทุกคนอ่ะมองแบบสองมุมนะ อย่าแต่จะด่าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเราไปเจอคอมเมนต์ที่มันแบบว่า ไม่ดีอะเนาะเราก็แบบอยากให้มองอีกมุมนึงอะนะ ไม่อยากให้มองแบบว่า เออเขาไม่อยากแต่จะได้เงิน อยากแต่จะกรีดยางอยากแต่จะได้เงินนะคะ คุณไม่ได้ดูคุณไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรอะคุณไม่ได้เห็นครอบครัวของเขาว่าครอบครัวเขาลำบากขนาดไหนนะคะ คุณก็อย่าไปพูดเลย บางทีคนมันไม่มีก็คือไม่มีจริง ๆนะคะ อย่างคุณยายที่อายุ 83 ปีอะมีคนสั่งหอยแกน่ะ โลละ 30 แกก็ไปงมหอยงมจนแกจมน้ำตายอะทุกคนคิดแค่นี้พอชีวิตคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้เว้ย ถ้าเลือกเกิดได้ก็อยากจะแบบว่า เป็นคนรวยอยู่ แต่ชีวิตคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ ฉะนั้นให้เกียรติกันหน่อยนะคะ ในการคอมเมนต์ที่แบบว่า ไอ้พวกเห็นแต่เงินไม่เห็นส่วนรวมนะคะ <sighs> สงสารคนที่เสียชีวิตสงสารคนชาวบ้านที่เสียชีวิตนะคะ ตอนที่ระเบิดลงก็คือตอนเช้าแล้วบรรยากาศที่บ้านเราอ่ะ อีสานบ้านแถวบ้านช่อน่ะ มันหนาวแล้วเธอ โอ้ฉันสงสารก็ถามพี่เขยว่าพี่เขยเป็นยังไงบ้างพี่เขยก็แบบว่าเอออาจจะติดต่อพี่ไม่ได้นะ เพราะว่าพี่จะต้องปิดโทรศัพท์เพราะว่าแกกลัวว่าเขาจะจับสัญญาณได้นะคะ เราก็แบบโอเคไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าให้พี่เขยน่ะ โทรไปหาพี่สาวบอกให้พี่สาวน่ะ ให้แม่น่ะเอากุญแจฝากมากับอีกคนนึงนะคะ เผื่อว่าแกอยากกินอะไรอย่างเงี้ยในห้องเก็บของของช่อน่ะช่อจะตุนเสบียงไว้นะคะ ให้แกไปเอาทุกคน เหนื่อยเนี่ย <laughs> ฟังข่าวเห็นข่าวแล้วก็หดหู่นะคะ เหมือนกับน้ำท่วมนั่นแหละ เหมือนที่แบบว่า คนอีสานที่เราไปช่วยเนาะแล้วก็บอกว่าบางคนนะไม่ได้รวมนะ บางคนบอกมึงไม่ต้องมาอีสานมึงไม่ต้องมากูไม่อยากมีบุญคุณกับมึงบางคนแบบว่าพอไปช่วยก็ด่า มาทำไมอะไรกับข้าวนู่นนี่นั่นคือเขาเข้าไปช่วยแล้วอ่ะเออมันอันนี้อารมณ์เหมือนกันเลยนะคะ ที่เขาแบบว่าเวลาชาวบ้านเขาโดนแบบเนี้ยเขาโดนไข่ลงอ่ะ เขาออกไปทำไมไปทำไมอยู่ตรงนั้นเขาก็รู้อยู่ว่ามันเป็นอันตรายพื้นที่อันตรายนะคะ ก็อยากจะให้มองมุมนึงถ้าเกิดว่าคุณมีลูกอ่ะแล้วลูกคุณร้องหิวอ่ะคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเขาต้องทำใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ ไทยอย่ารบไทยเลยนะทุกคนตอนนี้แค่ให้ไทยกับเขมรรบกันก็พอแล้วค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ นี่จะไปกินขนมแล้ว